อ่ะ
เข้าเรื่องดีกว่า
ไป
เอาเรื่องแรกเลย
ฮะ
เป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะคนการเมืองอะ
อืม
คนคนไทยโดยส่วนใหญ่ในสังคมที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็คงจะรอฟังว่าไอ้ที่คุยคุยกันมาร่วมสัปดาห์กว่าๆเนี่ย
ครับ
มันยังไม่นับรวมที่โหมโรงกันมาก่อนหน้านี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
อ่าที่เลื่อนกันมาแล้ว
ปลายทางมันจะเป็นยังไง สำหรับการประชุมของบอร์ดคดีพิเศษนะว่าจะรับหรือไม่รับคดีฮั้วสวเนี่ยเป็นคดีพิเศษ
อืม
จากตอนแรกปักหมุดกันไว้สัปดาห์ที่แล้วยี่สิบห้า
อืม
บอกเอาละรับแน่ <laughs> ไม่รับ
เลื่อน
เลื่อนมา
เลื่อน
เอาละวันที่หกมาอีกฮะต้นสัปดาห์บอกรับแน่นอนเป็นคดีพิเศษ
อ่า อืม
โดนแน่ๆต้องมีการจัดการเรื่องของสวแน่นอน
ครับ
ปรากฏว่าเอ๊ะพอเมื่อวาน
เออ
สัญญาณชักแปลกๆเริ่มมีกลิ่นแปลกๆเริ่มมีกลิ่นแปลกๆก็ตอบว่าไม่ฉันไม่เข้าอ่ะแต่ฉันยืนยันว่าอำนาจเป็นของฉันนะ
เริ่มมีกลิ่นแปลกๆกกตก็ไม่เข้า ใช่ไหมก เออ อ่าเขายื่นหนังสือ
อ่า และพอสำรวจตรวจกันดูก็พบว่าบอร์ดหลายคนทำท่าว่าจะไม่เข้า
อืม
บางคนบอกเข้าแต่ไม่ไม่ไปเองส่งตัวแทน
อ่า
อ่ามันมันชักแปลกๆมันชักแปลกๆนะฮะเสียงจะถึงหรือเปล่า
เริ่มกังวลกันหรือเปล่า อืม
ทีนี้ก็มีการหย่อนช่องไว้นิดนึงว่าเอาละถ้าสมมุติว่าเสียงมันไม่ถึงมันเสี่ยงเกินไปที่จะลุยไฟ
อืม
แต่มันมีมาตรายี่สิบเอ็ดอยู่นะของพรบคดีพิเศษที่มันบอกบัญชีแนบท้ายเนี่ยมันจะระบุคดีมันมีช่องฟอกเงินนะเพราะว่าไอ้ที่เขาร้องคดีเนี่ยมันมีทั้งฮั้วแล้วก็ฟอกเงิน
อ่า อ้างยี่
อ่าอังยี่ซ่องโจรแล้วก็ฟอกเงินไอ้ใช้ช่องนี้ได้นะอันนี้ไม่ต้องใช้เสียงบอร์ดด้วยนะ
แล้วก็ฟอกเงิน ก็คือใช้อำนาจอธิบดี DSI เนี่ยรับเรื่องเลย
อ่าหรือถ้าจะใช้เสียงบอร์ดมันไม่ต้องใช้สิบห้า
อืม
ถ้าจะเคาะกันในนี้อ่ามันก็เลยมีแนวทางเหมือนกันนี่คือมันโหมโรงกันมาอย่างนี้
อืม
นะคือการมันมันโหมโรงสองทางทางหนึ่งบอกรับแน่
อืม
อีกทางหนึ่งบอกว่า ชักจะไม่ชัวร์ไอเราเนี่ยอยู่ชักจะไม่ชัวร์
อ่าคือตอนแรกยังคิดว่าเอ้ยเลื่อนเปล่าวะ
อ่า ใช่ใช่บทสรุปของเรื่องนี้วันนี้เขาก็มีการประชุมอ่าแล้วดูฮะ ท่านประธานบอร์ดวันนี้นี่ดู
<laughs> อ่า พี่อ้วนภูมิธรรม
ยิ้มแฉ่งมาเลยแล้ววันนี้มีคนมารอให้ดอกมงดอกไม้ด้วยนะ
อ่า นี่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 
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเชื่องช้า
อ๋อ hurry up เออผมชอบว่าทำ รูปน่ารักนะ
hurry up อย่าเชื่องช้าบอกกกตอย่าเชื่องช้า
ฮะนี่เขาเขาอยากเป็นสวสำรองปะ
ก็เรียกว่าอันนี้ เออมีมีกลุ่มส่วนหนึ่งเป็นสวสำรองด้วยมามอบดอกกุหลาบมามอบดอกไม้ให้คุณภูมิธรรมให้คุณทวี
เออ อ่าอ่าอ่า ฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนจะมาด้วยวัตถุประสงค์แบบใดท่านก็คิดกันเอาเองอันนี้ตอบไม่ได้แต่เขามาเขามามอบดอกไม้ให้
อ่านี่นี่ เรารู้เราเห็น
อ่านี่เห็นไหม
นะฮะหัวโกงเลือกสว
สร้างความจริงให้ปรากฏโอ้เชียร์กันเต็มที่
โอ้โห
นี่ไง
มีป้ายมารับไง
ถ้ามองเฉพาะแค่นี้บอกโอ้อย่างนี้รับแน่
ฮะ
<laughs> แต่ว่าความเป็นจริงเรื่องของเรื่องมันอยู่ในห้องประชุม อันนี้เป็นบรรยากาศใช่ไหม
อ่า อ่า
ทีนี้เขาก็เข้าประชุมกันแหละคุณเล็กซึ่งวันนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่บอร์ดที่จะเข้าเพราะทั้งหมดรวมประธานด้วยเนี่ยมันมียี่สิบสองใช่ไหมมียี่สิบสองซึ่งถ้าจะโหวตกันแบบว่าได้เสียเนี่ยนะโดยเฉพาะไอ้ประเด็นฮั้วเนี่ยฮั้วไม่ฮั้วจะรับว่าฮั้วไม่ฮั้วเนี่ยมันต้องใช้สิบห้า
อืม ใช่
นะฮะก็ต้องไล่ดูก่อนแล้วว่าบอร์ดหนึ่งก็คือว่ามาครบไหม
อืม
แล้วแต่ละบอร์ดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมาเองไหมอันนี้ก็มีนัยยะนะ
อืม
มาเองหรือส่งตัวแทนมานี่ก็นี่นี่ก็มีนัยยะนะเออนี่ก็มีนัยยะนะปรากฏว่าวันนี้พอไปเช็คกันเนี่ยนะฮะโอ้น่าสนใจทีเดียวฮะสำหรับสำหรับบอร์ดที่มา
เจ้าเจ้าตัวจะโหวตเองหรือเปล่า อ่า
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยมากันมากันเอง
อืมอืม
คุณภูมิธรรมก็มานะฮะเอ่อคุณภูมิธรรมมาเองคุณทวีมาเอง
อืม
คุณพงษ์สวัสดิ์นิรโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมมาเอง
ครับ
คุณอรรถพลอรรถวรเดชผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังอันนี้มาแทนปลัดกระทรวงคุณลวรนมาแทนคุณชัยวัฒน์จุลนิลพงศ์อธิบดีกรมการปกครองอันนี้มาแทน
อืม มหาดไทย
ปลัดกระทรวงมหาดไทยอันนี้มีนัยยะ
อืม อืม
อ่าเพราะว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยคือคุณอันสิทธิ์ใช่ไหมฮะก็รู้รู้กันอยู่
อืม ฮะ
นะขณะที่ส่วนอื่นๆนะครับคุณณรงค์ผู้แทนปลัดกระทรวงพาณิชย์อันนี้ส่งตัวแทนมีคุณเยาวลักษณ์อันนี้เป็นผู้แทนอัยการสูงสุด
โอ้ อัยการสุดๆก็ไม่มานี่นี่นี่
อ่าไม่มา
เนี่ยรู้กฎหมายเยอะนะอ่าต้องดูนี้
อ่า พลตำรวจโทอภิชาติสุริบุญญา อันนี้ไม่มาเลย
ครับ
นะฮะคุณนพดลเพรีเลิกรองเลขากฤษฎีกามาแทนเลขากฤษฎีกาอ่า
อืม
มีนัยยะไหมอาจเดี๋ยวว่ากันแต่เล
อ่า ผบตรก็ไม่มาใช่ไหม
แต่เลขากฤษฎีกาไม่มาผบตรก็ไม่มานะฮะผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไม่มาแต่ส่งตัวแทนมานะที่เหลือๆมีใครกันคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความมาเองคุณยุทธนาแพรดำมาเองนะฮะ
อ๋อ ครับ อืม อืม
เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยมาทั้งหมดสิบสองคน
ครับ
อันนี้นับรวมนะไม่ว่าจะส่งตัวแทนหรือมาเองแต่ว่ามาแล้วเนี่ยสิบสองนะครับขณะที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับคุณเพชรชินบุตรมาเองนะคุณดวงตาตันโช นะครับมาเองคุณชาติพงษ์จิรพันธ์มาเองคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์เข้าประชุมเองคุณทัชมัยนะเข้าประชุมเองแต่คุณเอ็กซ์ไอสิ่งที่เราเล่ากันเมื่อวานว่าตำรวจตำรวจ
อืม อืม
ตำรวจซึ่งเราตั้งข้อสังเกตว่ารอบที่แล้วเขาไม่มาสามคน
ใช่
บางคนก็ส่งตัวแทน
ตัวแทนก็ไม่มา
ปรากฏรอบนี้เนี่ยนะฮะพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงไม่เข้าประชุม
อืม
พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกเข้าร่วมพลตำรวจโทสำราญนวลมาไม่เข้าประชุมนะฮะและคุณณปกรณ์ธนสุวรรณเกษมอันนี้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินอันนี้เข้าร่วมสรุปก็คือว่าในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะฮะ
อืม
เอ่อมาเจ็ดขาดสอง
อืม
อ่ามาเจ็ดขาดสอง อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนของกรรมการที่เข้าไม่เข้านะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าพอกรรมการเสร็จ ครบองค์เขาก็ประชุมกัน
อืม
ผลของมันก็คือว่ากรรมการสิบเอ็ดท่าน นะฮะในที่ประชุมเนี่ยมีความเห็นนะครับมีความเห็นว่าให้รับเฉพาะเรื่องของการฟอกเงิน
อืม
ส่วนไอ้ประเด็นคดีอั้งยี่ซ่องโจรเป็นคดีพิเศษเนี่ย
ไม่รับ
ไม่รับ นะฮะไม่รับ ซึ่งไอ้ประเด็นนี้ตอนแรกเนี่ยมันสับสนงุนงงกัน
อืม
มันสับสนงุนงงกันว่าอ้าวแล้วตอนแรกบอกว่ามันต้องใช้เสียงสิบห้าเสียงไม่ใช่หรอ
อืม
ขึ้นไปไม่ใช่หรอใช่ไหมคือเสียงข้างมากคือสองในสามของบอร์ดว่าจะต้องรับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษไอ้เฉพาะไอ้กรณี
อืมอืม อังยีซ่องโจร
อังยี่ซ่องโจรเนี่ยนะทีเนี้ยมันก็ยังคงสับสนกันว่าสรุปยังไงเนี่ยต้องใช้ทำไมสิบเอ็ดเสียงแค่นี้ก็ได้นะฮะเอาอย่างนี้ก่อน
อืม
คือในประเด็นนี้เนี่ยมันมีมันมีรายงานมาอีกทางนึงนะมันมีรายงานมาอีกทางนึงเขาบอกว่า มันก็มีการนำเรื่องนี้มาพิจารณากันเป็นลำดับ นะคือเขาบอกว่า หลังวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาที่มีการประชุมกันรอบแรกเนี่ยเขาก็มีการมามาคุยกันต่อ
อืม
นะฮะทีนี้วันที่สามมีนาเนี่ยทางคุณสุรวุฒิรังสรรค์เนี่ยรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะประธานอนุกรรมการกลั่นกรองด้านอาชญากรรมระหว่างประเทศและอาชญากรรมพิเศษเนี่ยเขาเรียกประชุมผู้แทนสี่หน่วยงาน
อืม
มีอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงพัฒนาความมั่นคงนะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยอนุกรรมการชุดนี้เขาบอกว่าเออคดีนี้มีมูลเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษได้นะ
อืม
แต่ว่าเขาสรุปแนวทางคือให้เป็นสองแนว ก็คือหนึ่งก็คือว่าเสนอให้พิจารณาให้เป็นคดีพิเศษในฐานความผิดอั้งยี่ซ่องโจร และความผิดตามพรบฟอกเงิน
อ่าสองเรื่อง
อ่าอันนี้คือหนึ่งนะ
อืมอืมอืม
แนวทางที่สองคือ
ใส่สองเรื่องไปเลย
ให้พิจารณาตามฐานความผิดคดีฟอกเงินซึ่งเป็นหนึ่งในความผิดตามบัญชีแนบท้ายของพรบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็คือเป็นอำนาจโดยตรงของ DSI
เอาเฉพาะเรื่องฟอกเงิน
อืม
คือเขาบอกว่าควรรับแต่เขาแยกเป็นสองประเด็น
ว่าจะใช้แนวไหน
อันนี้คืออนุกรรมการก่อนหน้านี้นะ
อืม
อนุกรรมการเขาก็เลยเสนอว่าหาก DSI จะดำเนินคดีด้วยข้อหาฟอกเงินต้องให้คณะกรรมการเป็นผู้ชี้ขาด โดยคณะกรรมการต้องมีมติชี้ขาดให้ DSI ดำเนินคดีในฐานความผิด ฟอกเงินเนี่ยเป็นคดีพิเศษทีนี้พอวันประชุมจริงก็คือวันนี้
อืม
เขาก็เลยเอาสองแนวทางนี้ขึ้น ในบอร์ด นะฮะว่ามันมีสองแนวทางเนี่ยให้เลือกจะเอายังไงคือหนึ่งรับทั้งอ้างยี่บวกฟอกเงิน
อืม อืม
สองคือรับเฉพาะฟอกเงิน
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ต้องใช้มันไม่ต้องใช้เสียงสองในสาม
อืม
คือเอาแค่ว่าเสียงเข้ามาตรงเนี้ยว่า
เสียงเสียงส่วนใหญ่อะ
เออเสียงส่วนใหญ่ว่าจะเอาหนึ่งหรือสอง
อ่า อืม
คือท้ายที่สุดมันก็เลยออกมาเป็นไอ้สิบเอ็ดเสียงตรงเนี้ย
อืม
สิบเอ็ดเสียงตรงเนี้ยว่าโอเคงั้นเอาเฉพาะฟอกเงิน ส่วนนี้อ่ามันก็เลยไม่ต้องใช้สิบห้าไงเพราะมันไม่ได้เอาเดี่ยวๆไม่ได้เอาประเด็นไอ้ตัวนั้นเป็นกรณีอ่าเป็นกรณีเดียวนะก็ออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้คือคือที่มาที่ไปนะครับของว่าทำไมถึงมันออกมาเป็น
อืม อืม
สิบเอ็ดเสียงที่พูดกันว่า เอ่อรับส่วนนี้เป็นแค่เฉพาะคดีฟอกเงินอันนี้มันจะเป็นจุดที่มันอาจจะงงๆกันอยู่ตอนแรกเพราะตอนแรกเข้าใจว่ามันต้องใช้สิบห้า
อืม ครับ
เอออันนี้เป็นความความแตกต่างตรงส่วนนี้ ทีนี้ไอ้ส่วนที่ ส่วนที่น่าสนใจต่อก็คือว่า ทำไมออกแบบนี้
อืม
ทำไมออกแบบนี้ว่าทำไมออกมาเป็นเฉพาะ คดีฟอกเงินซึ่งมันก็ต้องย้อนกลับไป ไอตัวที่เราคุยกันถึงตัวบอร์ดเมื่อสักครู่
จำนวนของคนที่เข้าร่วมองค์ประชุม
ใช่
อืม
ซึ่งมันจะนำมาสู่คำตอบตรงนี้แล้วเมื่อวานเราคุยกันเอานะย้อนกลับไปใหม่นะเรื่องนี้เรื่องนี้ปลายทางตอนแรกที่มีการประโคมข่าวหรือการนำเสนอออกมาก็คือว่าต้องการที่จะ
อืม
นำเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษโดยเฉพาะไอ้ตัวปมอั้งยี่ซ่องโจร ถูกไหม
อืม
ทีเนี้ยถ้าเอาเฉพาะเรื่องนี้มันต้องใช้สิบห้าเสียงหนึ่งนะขึ้นไปนะ สอง ปัญหาอยู่ตรงที่ว่ารอบแรกเนี่ยกฤษฎีกาเขาท้วง
ว่าไม่มีอำนาจ
ว่า
อำนาจเนี่ยเป็นของของกกต
เรื่องนี้เป็นกกตนะ
อืม
ถ้าคุณทำเนี่ยคุณคุณคุณเสี่ยงนะ
อ่า
คุณเสี่ยงนะ
โดนหนึ่งห้าเจ็ด
เอ่อที่จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะ สาม เมื่อวาน กกต บอกอ่าฉันไม่มา
อืม
แต่ฉันส่งหนังสือมานะ
ครับ
อ่าและหนังสือก็บอกว่า อำนาจเป็นของฉันนะ
อ่าไอไอ
เรื่องการสอบสวนเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรอ่าหัวเนี่ยอำนาจเป็นของฉันนะจบเขาไม่เข้า
ไอหัวเนี่ย อ่า อืม อืม อืม
สี่ มันเริ่มมีแนวโน้มมีมีทิศทางว่าบอร์ดหลายคนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากหน่วยงานราชการนั่นแหละ
อืมอืม
นะอยู่ภายใต้การกำกับราชการโดยเฉพาะบางส่วนก็เป็นตำรวจเนี่ยเริ่มมีสัญญาณ ชัดเจน ว่า
ไม่เอา
มีสองส่วนคือหนึ่งไม่เอาเลยคือไม่เข้าเลย
อืม
สอง มาแต่ว่าส่งตัวแทน
อืม
อ่าทิศทางมันเป็นอย่างนั้นซึ่งถ้าทิศทางมันเป็นอย่างนั้นคุณเอ็กซ์ถ้าเรามองกลับไปโจทย์แรกว่าต้องการสิบห้าเพื่อรับเป็นคดีพิเศษ
ใช่
ถ้านับนิ้วกันดูแล้ว ถึงบอร์ดต่างๆเนี่ย
มันปริ่ม โอกาสที่จะไม่ถึงสูงมาก
มันเสี่ยง
อ่าแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคือว่านอกจากที่เขาส่งตัวแทนมาแล้วเนี่ย
มันเสี่ยง
คือมันก็เป็นสัญญาณมาจากกกตด้วยแหละส่วนหนึ่งว่ากกตบอกเป็นอำนาจเขาเนี่ย
อ่า
กกตยืนยันเนี่ยเหมือนเป็นการเหมือนเป็นการปัก ธงว่าที่กฤษฎีกาเตือนเนี่ยเรื่องจริง
อ่า
ใช่ไหมกฤษฎีกาเตือนว่าอำนาจเป็นของกกต
ครับ
นะซึ่งกกตบอกเออใช่อำนาจฉัน
อืม
แสดงว่าพอเมื่อวานนี้เนี่ยพอหนังสือที่มาถึงเมื่อวานผมเข้าใจว่าหนังสือส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปที่ที่ยี่สิบสองคนนี้ แล้วบางคนเห็นหนังสือกกต
อืม
บวกกับสิ่งที่กฤษฎีกาเตือนอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
เอออาทิตย์นี้เอายังไงดีวะเนี่ย
มันเสี่ยง
มันรู้สึกไม่คุ้มนะ
คือคือถ้าจะไปทางนั้นนะ
<coughs>
รับเป็นคดีอั้งยี่ซ่องโจรด้วยเนี่ย
อ่า
นะบวกการเงินด้วยเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่
ใช่
มันจะติดขัดเรื่องของปัญหาทางกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าลุยต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่เพราะกฤษฎีกาเขาชัดเจนเขาทักท้วงมาแล้วและที่สำคัญดูทิศทางเขาบอกอ้าวแล้ววันนี้เขาก็ไม่มาโดยเป็นการส่งตัวแทนไปเนี่ย
อืม ครับ
มันมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยบอร์ดคนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ลงด้วย
เออใช่
แล้วมันจะทำให้พอถึงสุดท้ายไปกันโหวตกันสุดทางจริงๆเนี่ย มันจะเกิดปัญหาคือมันตก
ตกไปเลยแล้วยื่นอะไรไม่ได้แล้วนะ
แล้วตกเนี่ยมันเสียนะ
เออ
เสียหน้านะ
ใช่ใช่
อ่าเมื่อดูแลทิศทางตรงนั้นมันเป็นทางตันเนี่ย นะฮะมันก็เลยอ่ะงั้นมันก็เลยมาออกช่องตรงนี้ไหมซึ่งเข้าใจว่ามันก็จะสอดคล้องกับรายงานที่ออกมาว่าไทม์ไลน์ของการที่มีความพยายามเสนอเรื่องนี้สุดท้ายคณะไออนุกรรมการของบอร์ดชุดนี้อนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยเขาเลยเสนอออกเป็นสองทางไง
อืม อืม
ออกเป็นสองทางนะครับ
ให้เลือก
ว่า ให้เลือกว่าจะเอาทางไหนนะสุดท้ายก็เลย
อืมอืม
สิบเอ็ดเสียง ในฝั่งของคนที่ มองได้ว่า
ครับ
อาจจะโน้มเอียงมาทางฝั่งของรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเขาก็ เลือกช่องทางเฉพาะฟอกเงินแล้วกัน
คือ คือ
อืม
คือก็เข้าใจว่าในที่ประชุมวันนี้เนี่ย ความตั้งใจเนี่ยเอาจริงๆความตั้งใจแรกเนี่ย
อืม
ก็คงต้องการที่จะเอาเรื่องอังยี่ห้องซ่องโจรนี่แหละ
อืมเอาก็
ที่จะเข้าไปคือ DSI
ก็ก็ปูมาอย่างนั้นตลอดอ่ะ
ปูทางมาแน่นแน่นมาก
<laughs> ก็มั่นใจในหลักฐานไง
อ่าแน่นมากแต่
แต่พอเจอท้วงเข้าไปเนี่ย
พอสักแปดเก้าโมงวันนี้
อืม
ไอ้คนเริ่มเป็นตัวแทนมาซะเยอะบางคนไม่มาเลยเนี่ย
ครับ อืม
ก็เข้าใจได้ว่าในที่ประชุมเองก็เริ่มที่จะ คิดหนักแล้วในในที่ประชุมเองโดยเฉพาะตัว DSI ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเองเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องหาแผนสำรอง
อืม
ซึ่งก็คงเตรียมมาแล้วล่ะ
ครับ
นะสุดท้ายบิดประเด็นจากการรับเรื่องอังยี่ซ่องโจรไปเป็นการ การให้รับเรื่องฟอกเงินอย่างเดียว
อืม
นะถ้าดูถ้าดูรายงานเนี่ยมันเป็นรายงานนะฮะ
อืม
ย้ำนะครับ บอกว่าวันนี้เนี่ยก่อนการเข้าประชุมเนี่ยมีการเรียกกรรมการบางคนไปพูดคุย แล้วก็แจ้งว่า จะไม่มีการลงมตินะ
อืม
ถ้าใครไม่แน่ใจไม่ต้องเข้าก็ได้
อืม
วันนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้ แล้วก็เลยมีกรรมการบางคนเนี่ยลาประชุม
อืม
บางคนออกจากห้องประชุม นะฮะซึ่งจังหวะนี้เนี่ย DSI เนี่ยเขาประเมินแล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันน้อย
ครับ
นะครับก็เลยเปลี่ยนแนวทางลงมติจากเดิมเนี่ยรับเป็น อังยี่ซ่องโจรเปลี่ยนเป็นรับเป็นคดีฟอกเงินซึ่งมันใช้แค่เสียงไม่ถึงสองในสามมันใช้แค่กึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งอะ
อืม จ้า อ่า
นะฮะ
เพราะเพราะฉะนั้นพอสิบเอ็ดมันก็เลยพอใช่ไหม
มาสิบแปดแหละมาสิบแปดใช้สิบเอ็ดมันมันเหลือๆแล้ว
<laughs> คือคือถ้าแต่ถ้าโหวตแบบถ้าโหวตแบบสองในสามอะถ้าโหวตเฉพาะอังยี่ซ่องโจรอะ
อ่ามันไม่ถึงไง
ตกแน่นอน
เออ
มีปัญหาแน่นอน
คือคือ DSI คงประเมินหน้างานอ่ะ
เออ เสียว
เฮ้ย
เสียวเกินไป
โอ้โหคนตัวแทนมาซะเยอะตัวจริงไม่มาเว้ย
อืม อืม
เออแล้วกกตก็ออกมาตีค้องอีกเว้ย
อืม
อำนาจฉันอีก
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืมนั่นแหละนั่นแหละมันก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้ มาออกตรงเฉพาะคดีฟอกเงิน
เออ
ทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วออกแบบนี้เนี่ย ใครได้ใครเสีย
อืม
ใครได้ใครเสียนะฮะคือเอ่อถ้ามองแบบ ถ้ามองแบบเฉพาะประเด็นนี้นะ
อืม
มันอาจจะมองได้ว่าอ่ะอาจจะไล่ทีละไปถ้ามองประเด็นแรกก่อนถ้ามองจากโจทย์ที่ว่าความตั้งใจของ DSI และกระทรวงยุติธรรมที่เขาบอกว่าคดีนี้ถ้าดูจากหลักฐานทั้งเรื่องของโพยและเรื่องของเส้นเงินเนี่ยชัดเจนว่ามันมีโอกาสที่มันจะเข้าข่ายทั้งอั้งยี่ซ่องโจรและ
อืม แล้วฟอกเงิน
และฟอกเงินเขามั่นใจอย่างนั้น
อืม
และปลายทางเขาเชื่อมั่นว่ามันจะนำไปสู่การที่รับเป็นคดีพิเศษและนำไปสู่การตรวจสอบและนำไปสู่การที่จะเขย่าขั้วอะไรกันใหม่ก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งถ้ามองจากโจทย์นั้น และมองจากปลายทางวันนี้คือได้แค่ฟอกเงินเนี่ย
อืม
มองเฉพาะโจทย์นี้เท่ากับว่าเหมือนเหมือนฝั่งรัฐมนตรีและ DSI อาจจะผิดหวังไหม
ก็ตั้งใจจะเอาร้อยได้ห้าสิบ ขาดทุนไปครึ่งหนึ่ง
หรืออาจจะน้อยกว่าเออเออร้อยละห้าสิบก็ได้มองในแง่ดีนะอ่าอ่าอ่า
อ่ะจริงก็ตรงๆ คิดจะเอาร้อยหนึ่งได้แค่ห้าสิบ
อ่า อ่าก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้อาจจะเป็นผลดีกับทางฝั่งน้ำเงินด้วยซ้ำไป
อ่า
หรือสวบางส่วนด้วยซ้ำไป
คือจากคดีสองคดีอ่ะสองเรื่องมันกลายเป็นเรื่องเดียวอ่ะ
อ่า
แล้วอั้งยี่ซ่องโจรมัน
แล้วพอมันเหลือแค่ฟอกเงินเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่ใช่ว่าทำกันง่ายนะคือคุณต้องคุณก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเส้นเงินเขาถึงไหมถึงจริงไหมและจำนวนเงินมันเข้าข่ายจริงหรือเปล่า
ถูก อ่า อืม อืม
อ่ามันจะยากกว่าแค่อั้งยี่ซ่องโจรใช่ไหมคือถ้าอั้งยี่ซ่องโจรมันก็จะมีเรื่องโพยเรื่องอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ คือ คือเรื่องฟอกเงินเนี่ยตัวเลขความเสียหายเนี่ย
อ่า
มันมีการถกเถียงในที่ประชุมวันนี้นะ
ครับ
ว่าตัวเลขที่ตามตามระเบียบเนี่ยมันต้องประมาณสามร้อยล้านขึ้นไป
ขึ้นไปโดยโดยหลักมันคดีฟอกเงินมันมันต้องอย่าง
อ่าทีเนี้ย
อืม
DSI มีตัวเลขพิสูจน์หรือยัง
อืม
ว่าที่คุณบอกว่าเขาฟอกเงินกันเนี่ยเขาโอนกันได้ถึงสามร้อยล้านหรือเปล่าประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าไอ้ความผิดกฎหมายป้องกันการฟอกเงินหรือไม่นี่นะฮะมันต้องมีคนไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม ครับ
DSI ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ให้รายละเอียด
อือฮึ
ว่าใครไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว มันมันเส้นเงินมันถึงไหน
อืม
ไม่เคยมีข้อมูลนี้มาคุยกัน
โอเค
นี่คือข้อถกเถียงในที่ประชุมวันนี้พอสมควรแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะใช้วิธีนี้
อืม
อืม
ถ้ามองในมุมนี้มันอาจจะอาจจะไม่ได้เป็นคุณต่อทางฝั่ง DSI และยุติธรรมเท่าไหร่ใช่ไหมแต่แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งว่า
อ่า
เอ่อไปสู่ที่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันได้เท่านี้ คือมันไปต่อไม่ได้มากกว่านี้
ฮะ
ได้เท่านี้ก็ถือว่า โอเคแล้วไหม
ได้เออขอโทษนะสมัยก่อนเขาว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
<laughs> โอเคพูดแบบชาวบ้านก็
ฮะ เออ
เราเราเลยเราเลยถามว่าเอ๊ะอันนี้มันคือการถอยแบบ
มันพอยัง
มันถอยแบบมีเชิงหรือเปล่า
เออก็ก็ว่าอย่างนั้นได้
คือคุณรู้ไหมครับคุณรู้ว่าคุณไปข้างหน้าเนี่ยคุณเจอตอแน่เพราะมันได้เท่านี้จริงๆเพราะบอร์ดที่มามันก็ได้เท่านี้และอำนาจหน้าที่พอกฤษฎีกาเขาท้วงพอกกตเขายืนยัน
เออ ครับ อืม
คือมันไปมันไปไม่ได้ไกลกว่านี้
เออ
งั้นอ่ะขยับมาเหลือฟอกเงินก็ยังดี
อ่าก็ยังได้อยู่
เออก็ยังได้อยู่
อ่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นคุณต่อ สีแดงนิดนึง
อ่า
นะฮะแล้วก็น้ำเงินก็อาจจะไม่ลำบากมากนัก
สวสวที่ออกมาเกรี้ยวกราดกันช่วงสองสามวันนี้ก็
อ่าก็ดูจะเบาบางไป
อ่าหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองลองดูนะวันสองวันจากนี้
หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แต่มันอย่างนี้นะมันมีอีกส่วนหนึ่งมาเนี่ยมีรายงานบอกว่า
อ่า
อันนี้รายงานจาก อันนี้ผมอ้างอิงจากมติชนนะครับเขาบอกว่าโอเคพอมันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าในกรณี
อ่า
มีการสอบสวนในการสอบสวนในคดีเนี้ยฟอกเงินเนี่ย
อืม
พบการกระทำความผิดในเรื่องเดียวกันนี้นะฮะไปสู่ข้อหาอื่น เข้าใจไหมคืออาจจะสอบเรื่องฟอกเงินแต่ถ้าสอบแล้วมันพบการกระทำผิดในเรื่องเดียวเนี่ย
อืมอืม ไปพัวพันเรื่องอื่นอีก
ไปพัวพันเรื่องอื่นเนี่ยเช่น
อ่า
อ้างยี่ เช่นความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
อ๋อ
DSI เนี่ยสามารถดำเนินการต่อได้เลย โดยไม่ต้องขออนุมัติเป็นคดีพิเศษอีกอ่านี่ไง
อ๋อ อ่า เออเอออันนี้น่าคิดนะ
แต่ถ้าถ้าออกทางนี้เท่ากับว่าเขายังมี
อ่า
ยังมีดาบในมือนะ
อ่า
ยังมีอาวุธในมือนะ
เขาอาจจะเห็นก็ได้ว่าถ้าเขาดุยดุยไปเรื่องนี้โดยตรงมันยาก
อืม
อ้อมนิดนึง
อ่าอ่าเดินทางตรงไม่ได้
อ้อมนิดนึง อ่าตรงเราอ้อมฮะคุณคุณไหมครับเนี้ย <laughs> เดี๋ยวลงเหวเดี๋ยวลงเหว
อ้อมนิดนึง แต่ถ้าสอบแล้วแม้จะอ้อมแต่ถ้าสอบแล้วมันพบว่ามันมันมีจริง
อ้อม มันพัวพัน
ก็ไม่ต้อง ก็ทำต่อได้เลยไม่ต้อง
ทีนี้ไม่ต้องโหวตแล้วสิ
ไม่ต้องโหวตเขาบอกว่าก็ไม่ต้องขออนุมัติเป็นคดีพิเศษอีกอ่าทีนี้มันก็จะไปวัดกันที่ตัว
อ๋อ
พยานหลักฐานอีกว่าคุณมีเพียงพอหรือเปล่าแต่ดูรัฐมนตรีท่านมั่นอกมั่นใจ
ใช่ อืม
ว่าท่านมีพยานหลักฐานในมือครบ ที่จะที่จะเดินกันเรื่องนี้ต่อนะฮะทีนี้ในส่วนของอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นคุณถ้าถ้ามาออกเวนี้ได้เนี่ยโอ้สีแดงนี่ยิ้มเลย
อืม ครับ อืม ฮะ
สีน้ำเงินอาจจะลำบากเลยถ้าอย่างนี้
สวเสียวเสียวเลย
เอออาจจะเสียวๆนิดนึงนะฮะแต่หรือถ้าจะมองได้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
เออ
ถ้าเอาโฟกัสเฉพาะแค่ตัว คดีฟอกเงินเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมันต้องไปสอบโดยหลักฐานต้องไปสอบเส้นเงินซึ่งมันคงไม่ได้ใช้เวลาวันสองวันที่จะสอบแล้วเสร็จ
ใช้เวลานาน
ที่มันจะเร็วขนาดนั้นมันก็คงใช้เวลาประมาณหนึ่งนะฮะซึ่งไอไอไอการใช้เวลาเนี่ยถ้ามองจุดนี้เป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้มีกระบวนการในการเจรจาไหม
อืม
ในการพูดคุยไหม
อืม
อ่าอ่าคุณ
อืมอืมอืม
คุณมีชนักอยู่นะ
อ่า
สนใจไหม
ฮะ
อ่า
เปิดโอกาส
เปิดโอกาส
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
เออ
ก็ได้หรือเปล่า
ก็ได้ก็ได้ก็คิดงั้นก็ได้
ก็น่าคิด อ่าส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า และส่วนของสวจะยังเดินหน้าไหม
ครับ
สวสีน้ำเงินเนี่ยในการที่เห็นเขาบอกเขาจะฟ้องร้องเขาจะถอดถอนรัฐมนตรีใช่ไหม
อืม ยื่นปปชเลยนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเมื่อออกอย่างนี้เขาจะเดินกันต่อไหม
อืม
อ่าหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแล้วคดีอั้งยี่ซ่องโจรเนี่ย
อืม
ซึ่งเอาแหละเขาไม่ได้มาอยู่ในบอร์ดคดีพิเศษกกตจะรับทำเองไหม
อืมอืม
อันนี้ก็สำคัญนะ คือไม่ใช่ว่าตอนนี้กกตลอยตัวนะ
อ่า
คือประเด็นที่บอกว่าเพราะกกตเขายืนยันว่าเฮ้ยเรื่องนี้ของฉันนะ
คือ เอออันนี้นะ
แต่ถ้าสมมติเนียนๆเงียบๆไปอ่าในเมื่อรับฟอกเงิน
อ่ะแล้ว ทำไม ไอไอตอนนั้นมาแสดงพลังเหลือเกินว่านี่อำนาจฉันแล้วไม่ทำงาน
แต่ถ้าเงียบไปนี้อันนี้ก็น่าจับตา
อ่า
เพราะสังคมเขาเขาจับตาเขาให้น้ำหนักเขาเชื่อว่าไอ้กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
และถ้าสมมุติว่าเงียบๆไปกกตหรือกกตรับไปแต่ทำช้าเนี่ย
อืม
อ่าอันนี้คำถามก็จะกลับไปอยู่กกตเองแล้ว
อ่า
อ่าเนี่ยมันเลยมันเลยมี
ใช่ใช่ใช่
มันเลยมีเรื่องเนี่ยให้คิดต่อกันหลายมุมสำหรับไอ้กรณีตัวที่เกิดขึ้นในบอร์ดคดีพิเศษตรงนี้
อืม ครับ
แต่นั่นแหละคำถามใหญ่คือว่าสรุปว่าเกมเนี่ยใครใครมี ใครได้ใครเสียมากกว่ากัน
ใครกำไรขาดทุน
เออ หรือถอยแบบเนี่ยหรือจะถอยแบบถอยแบบมีเชิงนี่ถือว่ากำไรไหม
นะ เออนั่นน่ะสิ
เพราะตอนแรกนี้ดูแบบโอ้โหได้แน่รับแน่ใช่ไหม
ขึ้นใส่ช้างไปสู้เลยตอนแรก
<laughs> แต่พอ แต่พอออกมาเป็นอย่างนี้นะอ่ะก็ดูกันต่อนะแต่ย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้กับจันทร์สองล่า
อ่ะ ฮะ
เมื่อวันอาทิตย์
เขาบอกไม่เกี่ยวกันนี่
เออมีรายงานบอกไม่เกี่ยวกัน
ก็ไม่คุยเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวกันไม่ได้คุยกันด้วยเรื่องนี้มองตาก็รู้กัน
ครับ
ว่าอย่าคุยเลย
ฮะไม่จบ
<laughs> คุยกันไม่รู้เรื่อง
คุยทั้งวันก็ไม่จบ
แต่ถามว่ารู้ไหมรู้
เออ
เอออ่าอันนี้คือกรณีสววันนี้
ใช่ใช่ ฮะ
ก็ออกมาเป็นอย่างนี้
อ่ะ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ